สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เดินตกหลุม เดี๋ยว โมจะพามาชมสวนนะคะ สวนของ แม่พี่ยักษ์ ตอนนี้เราก็เดินถึงสวนแล้ว ต้นแรกที่เจอคือตำแย นี่นะคะ ปีนี้แม่ปลูกผัก ตรงนี้หลายอย่างอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวโมพาเข้าไปดูค่ะ นี่ค่ะ จากด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ซูกินี่นะคะ แต่ไม่เห็นติดลูกเลยมีแต่ดอก โอ้นู่นนู่นนู่นกำลังติดลูกเยอะเลย เดี๋ยวโมพาเข้าไปดูค่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น โหระพาฝรั่งหรือกะเพราฝรั่งนะ โมว่ามันหอมมากเลย อันนู้นจะเป็นหัว โคลาบี้นะคะ ตรงนู้นเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นแตงกวานะคะ โมเห็นลูกเยอะเลย อันนี้เป็นถั่วแขกค่ะ โอ้ยทำไมแม่ไม่เก็บถั่วล่ะ ฝักเบ้อเร่อเลยเนี่ย เต็มเลยค่ะ ตรงนู้นจะเป็นมะเขือเทศเนาะ อันนี้เป็น ลูกท้อนะคะ ยังอ่อนอยู่ นี่ก็จะเป็นองุ่นค่ะ ปีนี้ไม่รู้ว่าติดลูกหรือเปล่า โอ้ ติดเยอะๆเลย นี่ค่ะ องุ่น ที่สวนค่ะ เดี๋ยวโมพาไปดูด้านหลัง องุ่น ส่วนนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ แต่มันยังไม่แก่เนาะ ถ้าแก่แล้วเขาจะดำ ดำแบบนี้นะคะ แต่นี้ก็ยังไม่งอมค่ะ เปรี้ยว โอ้ ว่าไม่งอมมีงอมเหมือนกันนะนี่ นี่ค่ะ เริ่มสุกแล้ว แบล็คเบอร์รี่ ถ้านิ่มๆจะ ออกหวานมากกว่าเปรี้ยวนะ แต่ถ้าแข็งๆมันจะ เปรี้ยวมากกว่าหวานนะ เต็มเลย โอ้ปีนี้ทำไมแบล็คเบอร์รี่ดกแท้ล่ะ ดูดิเป็นพลวงเป็นพลวง เป็นพลวง อันนี้คือ ลูกพลับนะคะ ยังอ่อนอยู่ ปีนี้มะเดื่อฝรั่งดกค่ะ ปีนี้ผลไม้ดกทุกอย่างเลย ยังไม่แก่นะคะ นี่มันเหี่ยว เต็มต้นเลยค่ะ เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงรถไฟนะคะ อยู่ติดกับรางรถไฟแค่กำแพงกั้นแค่นี้เอง ลูกท้อค่ะ ลูกท้อแต่แม่ไม่ท้อนะคะ ดอกกุหลาบสีนี้หอมมากค่ะทุกคนค่ะ ดอกไฮเดรนเยีย สีชมพูสดใสเชียว เนี่ย ลิงถือลูกท้อ <laughs> ว้ายทุกคนค่ะ โมเห็นลูกมะเดื่อฝรั่งมันสุกอยู่นู่น ลูกหนึ่ง ตรงโน้นอีกลูกหนึ่ง ว้าย จะเก็บยังไงล่ะ โอ้ย นี่ลูกหนึ่ง นี่ ขโมยกัน <laughs> เห็นหรือยังคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ โมได้มะเดื่อฝรั่งมาสองหน่วย <laughs> นี่ค่ะ โมพามาดูสวนผักนะคะ มะเขือเทศ แม่จะปลูกมะเขือเทศหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นแบบลูกกลมๆยังไม่สุกเนาะ ส่วนอันนู้นลูกยาวนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็เริ่มทยอยสุกแล้วนะคะ เราก็จะไม่ต้องซื้อมะเขือเทศกิน นี่คือถั่ว มันยังไม่แก่หรอมั้งแม่ถึงจะไม่เก็บเนาะ อันนี้เป็นถั่วเฮเซลนัทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอมันแก่แล้วเราก็ไปบีบเอาข้างใน มันจะเป็นถั่วเม็ดกลมๆนะคะ จะมันมาก แต่บางคนจะแพ้นะคะ พี่ยักษ์แพ้กินไม่ได้นะ ถั่วชนิดนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอมันแก่ดีเดี๋ยวโมพามาเก็บ นี่ เฮเซลนัท เต็มต้นเลย อันนู้นเป็นบรอกโคลีนะคะ นี่ส่วนนี้เป็นขึ้นช่าย แม่ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ อันนี้ผักอะไรไม่รู้ เขาจะต้องเด็ดก้านออกทีละก้านละก้านเพื่อที่จะไปทำกินนะคะ แต่อันนี้มันยังเล็กอยู่ ยังไม่เก็บเนาะ โห ซูกินี่ดอกบานตะไทเลย แม่เก็บไปให้โมอยู่ แต่โมยังไม่ได้ทำกินเลยนะ ซูกินี่ นี่ค่ะ ติดหัวตั้งหลายหัว ติด ดกมากเลยต้นนี้นะคะ ต้นนี้ติดดีค่ะ ต้นนู้นอีกหลายอันเลยรอยแม่ตัดไปตั้งหลายฝักหลายไอ้นี่แล้วนะ ส่วนต้นนู้นจะติดดอกมากกว่า นี่เป็นต้นถั่วอะไรไม่รู้แม่เขาเพิ่งปลูก มันกำลังเริ่มงอกนะคะ เยอะเลยแม่เขาคุมไว้ เต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าถั่วอะไร ส่วนอันนี้เป็น ดอกอะไรเนาะ ต้นดอกอาร์ติโชกนะคะ รอยแม่เขาตัดหัวไปหมดแล้ว มันยังไม่ออกใหม่เหลือแต่ต้น คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ โมพามาชมสวนเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อไปโมจะพาไปชมดอกกุหลาบนะคะ ที่สวนใกล้ๆบ้านโมนะคะ ไปค่ะ อันนี้ สีแดงสดใสใช่ โหดูลูกมะเดื่อฝรั่งของเพื่อนแม่พี่ยักษ์นะคะ ลูกเท่ากำปั้นเลยอ่ะไม่รู้เขาเอาอะไรใส่ดกมากดูดิ ลูกใหญ่มากไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะคะทุกคน เห็นปะ ลูกเท่ากำปั้นเลย